สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนกเขา หนูขออยู่ ประตูรั้วหน่อยนะคะ เพราะมันสแตนเลสมันสวยดีได้อยากอยู่ตรงนี้ นกเขาเยอะเลยเพื่อนๆจ๋าดูเพียบเลย ไม่รบกวนละไปกันนะ โอเคนะ ตาปิบๆอยู่พี่น้อง